WINNER STUDY.
น้องๆทุกคนเนี่ยก็จะต้องเจอในเรื่องนี้กันใช่ไหมคะ สูตรเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนี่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 แล้วเรามีวิธีการจำยังไง หรือว่าเราจะแยกประเภทต่างๆยังไง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER Tip EP นี้ก็เป็น EP ที่ 48 แล้วนะคะ EP นี้นะคะพี่แบมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการจำสูตรของวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของพื้นผิวและปริมาตรกันค่ะ น้องๆ คนไหนนะไม่ว่าจะเรียนศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาหรือแม้กระทั่งวิทย์คณิต น้องๆ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องเจอในเรื่องนี้กันใช่ไหมคะ สูตรเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนี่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 แล้วเรามีวิธีการจำยังไง หรือว่าเราจะแยกประเภทต่างๆยังไง เพื่อให้เวลาที่เราเนี่ยทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดต่างๆ เราเนี่ยผ่านฉลุยแล้วก็ได้เกรด 4 หรือว่าสอบเข้าได้คะแนนดีๆเนี่ยพี่ปังก็มีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในรูปทรงของ3มิติกันนะคะ รูปทรงของ3มิติเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยด้านกว้าง ด้านยาว และที่เพิ่มมานะคะก็คือเรื่องของความสูงนั่นเอง จึงทำให้รูปทรง3มิติเนี่ยโจทย์หรือว่าข้อสอบต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องหาทั้งหมด 2 ประเด็นด้วยกันค่ะที่เขาจะหา 1 ก็คือพื้นที่ผิว 2 ก็คือปริมาตรนั่นเองค่ะ โดยในรูปทรงของ3มิตินะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน 5 ชนิดที่ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ 1 ก็คือทรงกระบอก 2 นะคะ ทรงกลม 3 นะคะ ทรงกรวย 4 นะคะ ทรงพีระมิด และสุดท้ายก็คือปริซึมนั่นเองค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ เวลาที่เราจะท่องพื้นที่ผิวกับปริมาตรในการใช้สูตรนะคะ กลุ่มที่ 1 คืออะไร กลุ่มที่ 1 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปริซึมกับทรงกระบอกค่ะ เพราะว่าอะไรนะเรา เพราะว่าปริซึมกับทรงกระบอกนะคะ เราจะมีพื้นที่ฐานหรือว่าฐานเนี่ยมีรูปทรงทั้งสองด้านเนี่ยคือเหมือนกันเลย ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทั้งสองฐานเนี่ยคือจะเหมือนกันทำให้สูตรในการหาปริมาตรนะคะ ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกันค่ะ ในกลุ่มที่2นะคะจะประกอบไปด้วยพีระมิดกับกรวยนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรเราถึงจับกลุ่มว่าพีระมิดกับกรวยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มที่2นะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่หน้าตัดหรือว่าฐานเนี่ยเพียงด้านเดียวเท่านั้นค่ะ จึงทำให้ในการหาปริมาตรนะคะ ก็จะใช้สูตรเดียวกันนั่นก็คือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาในกลุ่มสุดท้ายนะคะของรูปสามมิติกันบ้างเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่3ค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็มีเพียงอันเดียวเท่านั้นก็คือวงกลมหรือว่าทรงกลมของเรานั่นเองค่ะ ทรงกลมนะคะเราจะใช้สูตรในการใช้ปริมาตรเนี่ยก็คือตายตัวเลยนั่นก็คือ4ส่วน3คูณ พาย r กำลัง3ค่ะโดย พายนะคะก็คือมีค่าเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.14 ค่ะส่วน r นะคะก็มาจากรัศมีของทรงกลมนั้นๆนั่นเองค่ะซึ่งเราอาจจะหาหรือว่าโจทย์เนี่ยอาจจะมีให้ก็ได้ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในการหารูปทรง3มิติที่พี่ปามเนี่ยนำมาฝากว่าเราเนี่ยควรจะหาปริมาตรยังไงเราจะใช้สูตรยังไงและเราควรจะจำยังไงบ้างจึงทำให้นะคะเวลาที่เราจำสูตรนะคะเราก็จำสูตรการหาปริมาตรเนี่ยเพียงแค่3สูตรเท่านั้นค่ะถึงแม้ว่าการหาปริมาตรเนี่ยมันมีเยอะนี่ก็คือทริคดีๆนะคะที่พี่ปามอยากจะแชร์ให้น้องๆฟังนะคะถ้าน้องๆเนี่ยมีการจัดวางว่าเราควรจะจำแบบไหนและเรามีวิธีการจำและเทคนิคการจำก็เผื่อสมองให้ไปจำสูตรอื่นๆหรือว่าจำวิชาอื่นๆเนี่ยได้มากมายก่ายกองเลยใช่ไหมคะหวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคดีๆจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วถ้าอยากรู้นะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องคอยติดตามนะคะแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไป EP หน้าอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราอยากจะเก่งวิชาอื่นๆไม่ใช่ว่าแค่วิชาคณิตอย่างเดียวอาจจะเป็นสังคมภาษาไทยอังกฤษหรือแม้แต่กระทั่งวิทยาศาสตร์นะคะเราก็ต้องมีหนังสือ2เล่มนี้เลยค่ะเล่มแรกนะคะก็คือ WINNER SHORTNOTE ค่ะแบ่งออกเป็นม.ต้นแล้วก็ม.ปลายสรุปรวมครบทุกวิชาที่น้องๆเนี่ยใช้สอบค่ะและอีกเล่มหนึ่งนะคะก็คือ Winner พันคิววิทยาศาสตร์ค่ะก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดง่ายปานกลางยากนะคะเพราะเป็นการตะลุยโจทย์นะยังไงก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะถ้าน้องๆได้หนังสือทั้งหมด2เล่มนี้ไปนะคะน้องๆก็จะได้เกี่ยวกับติวเตอร์ออนไลน์แล้วก็คอร์สเรียนฟรีใน YouTube ของเราด้วยค่ะยังไงพี่ปั๊มก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าน้องๆจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจทบทวนแล้วก็ติดตามรายการ WINNER Tip และช่อง Winner Study ของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
WINNER Study.